กินน้ำ กินน้ำที่แม่ทิพย์ลดลงไปอะจ้ะ นางดำ บ่แม่นแต่คนจะร้อนไก่ก็ร้อนคือกัน บัดนี้จั่งว่าเอาน้ำมามาเอาน้ำลงให้เขาแล้วรู้สึกว่า หม้องนี้มันจะเย็นขึ้นไหมจ้ะ เห็นบ่จ้ะ เอาน้ำลงแล้วมันจะเย็นขึ้นแล้วมันก็เฮ็ดให้เขาแบบ มักมาอยู่หม้องนี้จ้ะเห็นบ่จ้ะ ก็ คลุกดินอยู่นี่แหละจ้ะเพราะว่าน้ำ น้ำลงมันเย็น ก็พากันคลุกดินต่อบัดทีนี้ ปากจะอ้าแทบทุกโตเลยจ้ะปากสิบ่ค่อยหุบเพราะว่าร้อน แล้วปีกก็กาง ร้อนจ้ะ จั่งว่าสิ เดี๋ยวเอาน้ำลงให้เขาแหน่เพราะว่ามันร้อนแรง อากาศช่วงนี้ร้อนจ้ะ ออกแดดนี่เอ้ยปานอยู่ไทยเลยจ้ะร้อนไหม้ ออกแดดนะจ้ะ ต้องแม่ทิพย์ใส่เสื้อแขนยาวนี่บ่แม่นหยังเดะจ้ะมันใส่แขนสั้นบ่ได้แหมจ้ะเพราะว่ามันร้อนมัน แบบว่ามันไหม้ผิวเราแหมจ้ะ ง่าไม้หัก ง่าไม้หักลงจ้ะ แต่ว่ามันลงข้างนอกบ่ได้ลงข้างในนี่บ่ได้ลงในสวนนี่มันลงข้างนอก เขาก็จะอยู่ประมาณนี้แหละจ้ะเพราะว่า เอาน้ำลงให้เขาให้มันซุ่มหม้องนี้จ้ะ จั่งว่าเขาเขามาเขาถ้าเขาออกจากอ่า เล้ามาเขาจะมาอยู่แต่มุมนี้จ้ะเพราะว่าอั่นแม่ทิพย์เอาน้ำปล่อยน้ำลงเรื่อยนะให้แบบมันซุ่มให้มันซุ่ม อยู่นี่จ้ะบัดนี้มันก็เย็นนะจ้ะเพราะว่ามาอยู่นี่มันจะเย็นเพราะว่า เราน้ำลงเรื่อยๆมันก็ซุ่มอยู่ตลอดนะ ให้เขาคลายเครียด เพราะว่ามันร้อนอีหลีจ้ะพี่น้องร้อนอีหลี คนยังร้อนไก่มันก็ร้อนเพราะว่าสังเกตเลยจ้ะแต่ไก่แต่ละตัวนี่อ่า ปากจะอ้าอยู่ตลอดแล้วก็ ไอ้ปีกจะกาง ตื่นขึ้นมาเขาก็คลุกขี้ดินแล้วจ้ะเพราะว่ามันร้อนระบายความร้อนออกแหมจ้ะ อ่ะก็จะอยู่ประมาณนี้จ้ะ ต้องเอาน้ำลงให้อยู่เรื่อยๆลม ลมมันบ่เล่น เล่นคุกขี้คุกขี้ดินนี่ก็คุกจนแบบว่า อันนี้เลยเด้จ้ะแบบว่า บ่สนใจหยังเลยเด้คันได้กิน คันได้คุกขี้ดินนี่จ้ะ ขนาดมีเอาอาหารมาให้ก็ยังบ่เงิดเด้จ้ะต้องมาเอิ้นไปต้องมาไล่ไปแหม เพราะว่ามันเย็นหม้องนี้ ประมาณนี้เลยจ้ะ เฮ็ดให้เขาแบบว่า บ่เครียดคลายความร้อนแหมจ้ะมันจะได้ไข่ดี สองสามมื้อมานี่ร้อนแหมจ้ะไข่บ่ดีเด้อจ้ะเพื่อนเพื่อนไข่บ่ดี เพราะว่าจากห้าหน่วยก็ลดลงบางครั้งก็สามหน่วยบางครั้งก็สี่หน่วยจั่งซี้นะจ้ะ ไอ้สองมื้อแล้วจ้ะได้สามหน่วยหนึ่งเพราะว่ามันแบบว่ามันมันบ่ค่อยไข่เพราะว่ามันร้อนอากาศมันร้อนแรง สองมื้อมานี่จ้ะอากาศร้อนแรงอีหลีจ้ะ ไก่ไข่บ่ดีต้องพยายามแบบว่า เฮ็ดให้เขาแบบบ่เครียดแล้วก็ ระบายความร้อนจั่งซี้ล่ะจ้ะ เอาน้ำลงให้เขาระบายความร้อน ให้เขาคลุกขี้ดิน คนยังร้อนเนาะจ้ะคนยังร้อนคนออกแดดบ่ได้ ไก่ก็เป็นคือกันจ้ะ พอได้มาอยู่จั่งซี้แล้ว มักเลยบัดนี้มีน้ำนะเอาน้ำลงนี่ซุ่มๆนี่จักหน่อย ก็มาอยู่มุมนี่ให้เขามาเขาก็มักมาอยู่มุมนี่เด้จ้ะ ตั้งแต่กี้แม่ที่บ่ทันเอาน้ำลงเขาก็มักมาอยู่มุมนี่อยู่แล้วนะ มาคุ้ยเขี่ยอยู่นี่มาคลุกขี้ดินอยู่นี่จั่งว่าแม่ทิพย์ได้เอาน้ำลงนี่ ประมาณนี้จ้ะนางดำนี่ก็ พู้นน่ะยืนทำความสะอาดเฉย ทำความสะอาดขน เฮ็ดให้เขารีแลกซ์ ก็จะจั่งซี้แหละจ้ะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าร้อนแต่ว่าบ่โดนเด้อจ้ะก็สิเข้าหน้าหนาวอีกแล้วเด้อจ้ะเพราะว่า รู้สึกว่าเวลาเริ่มจะเปลี่ยนแล้ว เพราะว่ามันจะมืดเร็วแล้วแหมจ้ะ แต่กี้มันสามทุ่มเกือบสี่ทุ่มมันจั่งมืดเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวนี้ สองทุ่มกว่าๆมันเริ่มแบบเวลาเริ่มเร็วขึ้นแหมจ้ะมืดเร็วขึ้นนะ เริ่มเริ่มใกล้แล้วก็เริ่มจะเปลี่ยนอีกแล้วจ้ะ จะเปลี่ยนเป็นหนาวอีกแล้วจะ สิเข้าหน้า fall หน้าฤดูใบไม้ร่วงแหมจ้ะ ความสุขของไก่ <laughs> ความสุขจ้ะคุณนะ บ่เครียด เอาจ้า คลิปนี้แม่ทิพย์ก็สิไปก่อนจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าที่เข้ามากำลังใจแม่ทิพย์ ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่แวะเวียนเข้ามาหา ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่แวะเวียนเข้ามาสนับสนุนจ้า คลิปนี้แม่ทิพย์ไปเลยจ้า พบกันคลิปหน้าจ้า คลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบาย